สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาทำมาม่าค่ะ
มาม่าใส่อะไรคะ
ใช่ ขายข้าวโพดค่ะ
แล้วใส่อะไรอีกคะ
ขายแห้งค่ะ
อ๋อโอเคเราจะเริ่มทำกันเลยไหมคะ เริ่มทำกันเลยอ่ะแกะมาม่ามาม่าโดเรม่อนเหรอคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่ะเราจะแกะกันก่อนนะคะ
ใช่ วันนี้เรามาทำโดเรม่อนค่ะ
โอเคอ่ะแกะก่อน
น้ำเหมือนเนื้อมันได้ดู
โอเค
เยี่ยม
อ่ะ
และชิม
เดี๋ยวจะชิมอ่ะน้ำยังไม่เดือดก็เราจะไปเด็ดผักกันดีไหมคะ ดีไหมคะ หึ
ดีค่ะ
ดีค่ะเอาไปกันเลยไป
เดี๋ยวจะมาเด็ดตำลึงค่ะปลาจัน
โอเค
ปลาตำลึง
ใบตำลึงว้าวใบใหญ่ไหมคะ
ไม่ใหญ่
อ่าเด็ดมาเลยเอากี่ใบดีคะ
บาย
สี่ใบอ่าเด็ดมาเลยเราจะเอาไปใส่มาม่ากันใช่ไหมคะ อ่าได้หรือยังคะโอเคพอหรือยังคะอ่ะขอดูหน่อยขอดูตำลึงหน่อยว้าวน่ากินจังเลย ทำอะไรคะ ทำอะไรอยู่คะ
ร้านค่ะร้าน
อ่าล้างก่อนล้างเสร็จแล้วยังคะว้าว
น้ำเดือดแล้วมามา
อ่ะทำยังไงดีคะ แล้ว
แช่ร้อนร้อนค่ะ
อ่ะเทลงไปเลยว้าวอุ้ยน่ากินจังเลยอ่ะเดี๋ยวลองก่อนนะคะ อุ้ยมีโดเรม่อนจริงๆด้วย ว้าวใส่ผักหรือใส่ไข่ดีคะ
ถ้าบอกว่าอะไร
เขาบอกว่าน่ากินจังเลยคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะทำอะไรดีคะ นี่หว่าทำอะไรคะ กำลังทำอะไรอยู่เนี่ย ตอกไข่เหรอคะ
เขาชื่อ นี่
เขาชื่ออะไรคะ เดี๋ยวมา
เขาเขียนชื่อว่า
ชื่ออะไร
มา แล้วทำแบบให้ แล้วก็มันจะมีมีแบบนี้เขาเขียนชื่อว่า
อืม โอเค อ๋อโอเคอ่ะเราตอกตอกนะคะ ตอกได้ไหมคะ เอามาช่วยไหม ใส่ลงไปใส่ลงไปเอาเปลือกออกก่อนค่ะเอาเปลือกออก เอาเปลือกออกค่ะอุ้ยทำไมไข่ไม่ออกมาคะ เราออกมาแล้ว ว้าวไข่ขาวกับไข่แดงมีประโยชน์มากเลยเอาใส่ลงไปเลยนะคะ อ้าวถึงเวลาใส่ไข่หรือยังคะ
ถึงแล้ว
อ้าวใส่ไข่ลงไปได้เล
ตรงนี้เหรอคะ
ย ใช่ค่ะอ่ามามาช่วยนะคะ ชุบว้าว ใกล้จะสุกแล้วใส่ผักนะคะ อ่ายี่หว่าใส่ผักลงไป โอเค อ่าใส่อีกค่ะ อืม ว้าว อันนี้ตำลึงปลูกเองไม่มีสารพิษเนาะ ว้าว น่ากินไหมคะ
ได้จะเป็นไข่ดาว
ใกล้จะเป็นไข่แล้ว
ไข่ข้าวโพดค่ะ
อ่าใส่ข้าวโพด อ่ะแกะด้วยค่ะ แกะเม็ดออกมา โอ้ ข้าวโพด โอเค เสร็จแล้วนะคะ ก่อนจะกินอย่าลืมเป่าก่อนนะคะ เด็กๆ น่ากินมากเลย เดี๋ยวขอเวลาไปขอตัวไปกินก่อนนะ บ๊ายบาย